เอา <laughs> เจ้าก้าว เอาละ อะไรกิ่งนี้ละ อ่ะได้แล้วนะครับสองกิ่งเนาะ ตัวผู้นะครับได้แล้ว เก้าเก้า <laughs> สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ลุงยาจะมาขยายพันธุ์เครือเถาหลงนะครับ ก็เป็นต้นไม้ อาถรรพ์ที่อยู่ตามป่าดงพงไพรนะครับ เครือเถาหลงนี้ เวลานายพรานหรือคนเดินป่าเดินไปเดินข้ามนะครับไปเดินข้ามดงเครือเถาหลงที่มี เขาจะเป็นเถาวัลย์แบบนี้นะครับเลื้อยอยู่ตามดินนะครับ นี่นะครับเถาวัลย์แบบนี้นะครับก็จะเลื้อยอยู่ตามดิน เวลาคนไปเดินข้ามนะครับ แม้จะระยะทางเพียงแค่300 เมตรที่จะออกไปปากทางนะครับเพื่อกลับหมู่บ้านเขาก็จะหลงเป็นวันหรือ2วันเลยนะครับสำหรับ เครือเถาหลงนะครับถ้าคนไปเดินข้ามเนาะ วิธีแก้ก็คือ ต้องเห็นต้นเขาเลยนะครับต้องพยายามนั่งพักเวลาเราหลงวันสองวันแล้วก็ ต้องนั่งพักเลยนะครับนั่งพักแล้วก็ดูว่า ต้นไหนบ้างที่เป็นเครือเถาหลงนะครับ ถ้าเห็นเขาแล้วก็จะออกจากป่าได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอาหลังพิงต้นไม้ใหญ่เลยนะครับแล้วก็กั้นใจ แล้วก็เดินออกมา3ก้าวนะครับก็จะหลงก็จะออกจากป่าได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีสุดท้ายเนาะ คือคิดไม่อะไรไม่ออกก็ขอให้ บูชาพระคาถา ของพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับก็มี ระลึกถึงหลวงพ่อหร่ำวัดจิกนะครับวัดจิกสามชุกสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทนะครับ ระลึกถึงครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็ ภาวนานะครับ3คาบหรือ7คาบหรือว่า9คาบนะครับแล้วแต่นะภาวนาก็มีพุทโธกันจะ กันจะพุทโธอากาเสจะทีปังกะโรมินะครับพระคาถาก็สั้นๆนะครับ เราก็ จะออกจาก บริเวณนั้นได้เลยนะครับเป็นพระคาถาเบิกไพรนะครับ ก่อนภาวนาทุกครั้งต้องนึกถึงครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลังหลวงพ่อกวยพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ ตัวนี้ที่ลุงยา จะ ตัด เป็นตัวเมียนะครับดอกสีขาว เราจะเห็นปลายยอดเขาสีขาวๆนะครับก็ นี่นะครับ ใต้ใบจะมีสีขาวสีขาวนวลเลยนะครับสำหรับตัวเมียดอกสีขาวดอกเขาจะเหมือนผักบุ้งนะครับแต่ถ้าเป็นตัวผู้ บริเวณนี้จะออกสีน้ำตาลอมแดงนะครับเงาเงาเลยนะครับสำหรับตัวผู้แล้วตัวผู้ดอกเขาก็จะเป็นสี ม่วงนะครับสำหรับตัวผู้ สังเกตดอกผักบุ้งนะครับดอกสะบุ้งกับดอกของ เถาวัลย์หลงเหมือนกันเลยนะครับ เขาจะออกดอกช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกายนนะครับตอนนี้สิงหาก็อีกประมาณเดือนกว่าเขาก็จะออกดอกเนาะ เดี๋ยวอีกเดือนกว่าถ้าเขาออกดอกแล้วลุงยาก็จะมาถ่ายดอกให้เขาชมนะครับ ดอกของเขาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับตัวผู้อยู่ทางโน้นนะครับลุงยาจะมา ตัดกิ่งของ เครือเถาหลงตัวเมียก่อนเนาะ สำหรับอีกอันนึงนะครับอีกอันหนึ่ง <laughs> ขาดไม่ได้เลยถ้าเขาอยู่ตามป่าเป็นไม้อาถรรพ์สำหรับพงไพรนะครับแต่ถ้านำมาอยู่บ้านจะเป็นไม้มงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ ในสมัยโบราณร้านค้าต่างๆเราจะปลูกเครือเถาวัลย์หลง ล้อมประตูทางเข้าหน้าบ้านเลยนะครับก็คือซ้ายฝาให้ยอดเขามาชนกันนะครับสำหรับตัวผู้ตัวเมียนะครับ ให้ยอดเขามาชนกันเลยนะครับตัวผู้อยู่ฝั่งฝาของหน้าบ้านตัวเมียอยู่ฝั่งซ้ายของหน้าบ้านนะครับ ในยามที่สองฝั่งยอดสองฝั่งเขามาชนกันนะครับก็จะเกิด สิริมงคลแล้วก็ ลูกค้าที่เข้าร้านแล้วจะต้องกลับมาอีกนะครับก็คือเครือเถาหลง ก็คืออิทธิฤทธิ์ของเครือเถาหลงนะครับ ครับเดี๋ยวลุงยาจะปรุงดินก่อนนะครับก่อนที่จะตัดกิ่งเข้ามาปลูกนะครับ ขั้นแรกก็เอาเจ้าก้าวลงไปก่อนเอาเปียก <laughs> เปียกไม่ได้ นะครับ กระถางเปียก ขั้นแรกเอาเจ้าก้าวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็เทดินใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีมะพร้าว ที่แช่น้ำไว้นี่แช่น้ำไว้เป็นเดือนแล้วนะครับก็ผสมกันนะครับเพื่อจะให้รักษาความชื้นของดินนะครับ มะพร้าวก็จะเป็นชิ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับลุงยาไม่ได้ซื้อแบบละเอียดมาเนาะ ครับ เสร็จแล้วก็จะใส่กระถางนะครับ เอาดินใส่กระถางก่อนเลย ลุงยาก็จะ ตัดกิ่งเขานะครับเอากิ่งที่ หรือตัดกิ่งเจ้าเก้า <laughs> ใช่เปล่าใช่เปล่า เดี๋ยวลุงยาหากิ่งก่อนนะครับ กิ่งแก่ๆ อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว เอา <laughs> เจ้าเก้า เอาละอะไรกิ่งนี้ละ อ่ะครับได้กิ่งนี้เนาะ นะครับก็ เล็มใบเขาออกนะครับ เล็มใบเขาออกนิดนึง อ่ะครับแล้วก็ เอากิ่งนี้ไว้นะครับ น่าจะได้ สองต้นนะครับสองต้น นะครับ ก็ ตัดใบเขาออกหน่อยๆนะครับเพื่อ ไม่ให้น้ำเลี้ยงเขานั่นนะครับแล้วก็เอามา ปลูกในนี้นะครับ อันนั้นนะครับ หนึ่งต้น เสร็จแล้วต้นนี้ เอากิ่งแก่ๆเขานะครับกิ่งแก่ๆนะครับ อันนี้ก็ได้สองต้นนะครับ ก็สำหรับใบ เอาใบคืนไว้ที่เดิมนะครับเดี๋ยวจะเหยียบเนาะ ต้นนี้เป็นตัวเมียนะครับดอกสีขาวสำหรับเครือเถาหลงเดี๋ยวไปเอาตัวผู้ทางด้านนู้นนะครับไปครับ ก็ต้นนี้ตัวผู้นะครับเราจะสังเกตใบเขาจะออกมันๆเหมือนสีทองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับใบเขาจะออกสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลขนเป็นขนเขานะครับขนเขาจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนประหลอดประหลอดจะเยอะก็คือตัวผู้นะครับ อันนี้ดอกเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับนี่นะครับดู ใบเขาจะมีขนอ่อนขนอ่อนนะครับจะเป็นสีทองก็คือประหลอดนะครับ นะครับ นะครับ ดูที่ยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ ขนอ่อนเขาก็จะสีทองเลยนะครับก็คือตัวผู้นะครับตัวผู้ มันก็จะมีอันนี้นะครับที่เลื้อยลงดินลุงยาก็ กะว่าเขาจะงอกให้เขาแทงรากลงไปในดินนะครับ ก็เดี๋ยวลุงยาก็จะหากิ่งแก่ๆ กิ่งแก่ๆนะครับ อันนี้เก็บกัน นี่นะครับ กิ่งแก่ เอ้า ก้าวขึ้นไปทำอะไร ก้าว จะเอ๋ขึ้นไปทำไม จะเอ๋ ขึ้นไปทำไม ขึ้นไปทำไมลูก เอา ฝน ก็ นี่นะครับน่าจะได้ สองกิ่งนะครับเดี๋ยวลุงยาหาอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับสองกิ่งเนาะ ตัวผู้นะครับได้แล้ว เก้าเก้าโอ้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  โอ้โอ้ ชนจริงจริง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  ชมดอกบัว อะไรวะ อะไรวะ ดอกบัวบาน อะไรวะ กำลังจะบานนะครับต้นนี้ กำลังจะบานนะครับ9 กลีบนะครับต้นนี้สวยมาก นะครับ <laughs> สวยสวยสวยดมไหนดมไหน ดมหน่อยดอกนี้กลีบเยอะกลีบ9 กลีบเลยดมหน่อย ครับ มองกล้องมองกล้อง ครับ เดี๋ยวลุงยาก็จะเล็มออกมาไม่ใช่ของเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอย่า ครับเดี๋ยวลุงยาจะรดน้ำนะครับ ครับ <laughs> ก็ คลิปนี้ลุงยาก็มาทำ มาแยก เพาะชำเครือเถาหลงนะครับ ต้นไม้อาถรรพ์ในพงไพรนะครับ แล้วก็ เมื่อมาอยู่บ้านก็เป็นไม้มงคลไม้บันดาลทรัพย์ ดึงลูกค้าให้เข้าร้านคือ มาแล้วต้องมาอีกนะครับสำหรับ มนต์ขลังของเครือเถาหลงนะครับ เครือเถาหลงก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือเครือเถาหลงตัวผู้ ดอกสีม่วง แล้วก็เครือเถาหลงตัวเมียดอกสีขาวนะครับ ต้องปลูกคู่กันนะครับสำหรับ2ต้นนี้ ดอกก็จะเหมือนกับดอกผักบุ้งนะครับ ส่วน ท่านที่เดินหลงป่าหรือเข้าป่า แล้วก็หลงทางนะครับ แล้วเราก็มาจะ คือคิดไม่อะไรไม่ออกก็ขอให้ บูชาพระคาถา ของพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ ก็มี ระลึกถึงหลวงพ่อหร่ำวัดจิกนะครับ วัดจิกสามชุกสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทนะครับ ระลึกถึงครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็ ภาวนานะครับ3คาบหรือ7คาบหรือว่า9คาบนะครับ แล้วแต่นะภาวนาก็มีพุทโธกันจะ กันจะพุทโธอากาเสจะทีปังกะโรมินะครับ พระคาถาก็สั้นๆนะครับ เป็นพระคาถา เบิกไพรนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอขมาครูบาอาจารย์ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดอักขระตกหล่นไปเนาะ ก็1 2 3 4 5 6ได้6กระถางนะครับ ในการเพาะชำลุงยาก็ยังไม่เคยเพาะชำเลยนะครับ แต่คาดว่าการเพาะชำเถาวัลย์ไม้เลื้อยน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาอยู่ในร่มเงาประมาณสัก1เดือนคงจะแตกนะครับ ก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ